Umm! Delicious อร่อยครบสูตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เวลาเดิมกับDelicious อร่อยครบสูตรมาเจอกันที่นี่นะ กดรีโมทมาเจอเราได้เลย
โอ้ยถูกค่ะ เอ๊ะพี่ตาคะวันนี้ ตากล้องตั้งไกลไปไหมคะพี่คะขยับ
ไกลมากเลยขยับมาหน่อยสิจ๊ะย้ายบั้นท้ายมาหน่อย
น่ารัก ไกลๆไปแล้วค่ะไกลไกลออกนิดนึง
เอาทำไมล่ะ
ออกนิดหน้ามันจะเต่งพี่ตั๊กค่ะคือที่จะบอกเนี่ยที่ให้เข้ามาใกล้ๆเนี่ยเพราะจะได้เห็นผิวพรรณดีๆของพี่ตั๊ก
อ๋อ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงความบางตรงไหน
โอ้บางทีมันก็ไม่ค่อยดีหรอก
นี่ ผิวดีนะหน้าใสต้องมาดูของจริงนี่แต่คือจะบอกว่าที่จะให้ดูผิวดีๆแบบนี้เพราะว่ามาจากการทานผักที่อยู่ข้างหน้าของเรานี้ค่ะ
ทำไม โอ้ย ทำไม จริงด้วยทานผักนี่สำคัญมากเลยนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเรานำเหนอมาแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทานผักทุกวันจะสดชื่นแข็งแรงผิวก็จะสวยปิ๊งปังอมาดามีด้วย
อืม โห
<laughs> มีพ่วงอันนี้ก็ขอ confirm เลยนะคะบางคนเขาบอกว่าทานผักเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้ดีแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดเขาบอกว่าต้องทานให้ครบ5สีอย่างที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเขารณรงค์กันแต่ก่อนจะรู้เรื่องราวเรามาฟังคุณหมอพูดดีกว่าว่า5สีที่เราพูดกันเนี่ยนะคะ 5สีนั้นมีสีอะไรบ้างและแต่ละสีนั้นมีประโยชน์ยังไงบ้างไปฟังคุณหมอเลยค่ะ
อืม
เอาละค่ะคุณผู้ชม ตั้งใจจะกินผักให้ครบ5สีให้ได้ดีและมีประโยชน์สูงสุดกันแล้ว เรามาฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า ผักทั้ง 5 สีนั้นมีสีอะไร และให้ประโยชน์ด้านไหนกันบ้าง ข้อมูลทั้งหมด คุณหมอหนุ่มหน้าใสท่านนี้จะมาชี้แจงแถลงไขให้เราได้ทราบกันค่ะ
5สีถ้าเกิดไล่ง่ายๆเลยครับก็อันหนึ่งก็คือสีขาวครับอันที่2สีเขียวเนี่ยอันที่3สีแดงนะครับอันที่4ก็คือเป็นสีออกส้มหรือว่าเป็นเหลืองนะครับสุดท้ายก็คือเป็นสีม่วง
แล้วคงอยากทราบใช่ไหมคะ ว่าผักแต่ละสีเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้ว จะให้ประโยชน์อะไรแก่ร่างกายเราบ้าง คุณหมอขาอธิบายหน่อยค่ะ
สีขาวเนี่ยจะดีต่อระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันมะเร็งครับระบบทางเดินอาหารก็คือจะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับสีแดงเนี่ยก็จะดีต่อเรื่องของระบบ เส้นเลือดนะครับหลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะครับดีต่อเรื่องของระบบผิวพรรณสีส้มเหลืองนะครับส้มเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มของที่มีสารพฤกษเคมีที่เรียกว่าพวกเบต้าแคโรทีนอัลฟาแคโรทีนพวกนี้จะดีต่อบำรุงเรื่องของสายตานะครับแล้วก็ช่วยปกป้องผิวพรรณจากพวกแสง UV จากพวกแสงแดดนะครับแล้วก็ป้องกันมะเร็งด้วยนะครับสีม่วงเนี่ยดีต่อเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดเล็กๆนะครับ แล้วก็ดีต่อเรื่องของระบบสายตาด้วยนะครับสีเขียวเนี่ยจะมีแร่ธาตุก็คือเป็นสารพฤกษเคมีก็คือคลอโรฟิลล์นะครับแล้วก็มีสารตัวหนึ่งก็คืออินโดทรีคาร์บินอลครับสองตัวนี้จะเป็นสารที่ช่วยต่อต้านมะเร็งได้นะครับแล้วก็ในผักใบเขียวเนี่ยจะมี วิตามินนะครับที่เรียกว่า folic acid นะครับตัวนี้ก็ช่วยบำรุงเลือดด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
อะไรเป็นอะไร เป็นอะไรก็ขอบคุณหมอเฉยๆก็ดีนี่หมอก็บอกอะไรเป็นประโยชน์ดีออกแล้วทำไมต้องทำทาวิบวับวิบวับ
คุณหมอ หน้าตาดีเรียนศาสตร์ชะลอวัยด้วยโอ้
อ๋อหมอน่ารักโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวส่งไปค่ะคุณหมอเดี๋ยวส่งไปสมิติเวชเลย
ส่งไปทำไมคะพี่ตั๊ก
ไปรักษาหัวใจไง
อ๋อ
ยังไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ <laughs> อุ้ยตายแล้วเด็กคนนี้
เก็บ
แซวเล่นนะคะคุณหมอขออภัยด้วยนะคะ
Umm! Delicious อร่อยครบสูตร